ดิฉันแน่ใจ ว่าหมอวันเป็นคนสลับยาบำรุงครรภ์ของคุณกับยากล่อมประสาทที่มีผลข้างเคียงจนทำให้คุณต้องตกเลือด ดิฉันเป็นคนแนะนำยานั้นให้หมอวันเองค่ะ โดยที่ไม่รู้มาก่อนว่าหมอวันจะเอายานั้นไปทำอะไร ดิฉันไม่สบายใจเลย เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณจะต้องสูญเสียลูกไป ดิฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ และดิฉันก็ขอบอกว่าอย่าได้ไว้ใจ หรือคิดว่าผู้ชายที่ชื่อวันพิชิต เขาจะรักใครเป็น
นภา นภาฟังหมอนะนภาหมอยืนยันนะหมอมีพยาน หมอไม่ได้ฆ่าลูกคุณ หมอไม่เคยแย่งวันพิชิตมาจากคุณหมอรู้สิว่าเขามีใครบ้าง นภาตอนที่คุณพักฟื้นน่ะ เขายังบอกกับหมอเลยว่าเขามาเยี่ยมคุณทุกวันหมอไม่เคยว่าอะไรเลย แล้วเขายังบอกหมออีกนะ ว่าคุณคิดได้แล้ว คุณจะกลับไปอยู่กับแม่เราตั้งใจว่าจะตั้งต้นชีวิตใหม่เขาบอกกับหมออย่างนี้จริงๆนะนภา
แม่เหรอ ไม่มีใครเลย กูได้แต่มองฝาผนัง กินยาแก้ปวดแล้วกูก็ได้แต่ร้องไห้ กูได้แต่เฝ้ารอ ว่ากูจะกลับมา กูกินไม่ได้กูนอนไม่ได้ กูไม่เหลืออะไรเลยตังค์สักบาทกูก็ไม่มีติดตัวกูไม่เหลืออะไรเลยลูกกูก็ตายกูไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไร กูไม่เหลืออะไร
นภาใจเย็นๆนะ
เขาเป็นคนเดียว
นภา
อยากเลยจากกู ทำให้กูเป็นอย่างนี้ ไม่เล่นไม่คนเดียว
นภาฟังหมอ
กูจะหยุดมึงเอง กูจะอยู่
หลับตาลงเมื่อไรฝันร้ายก็มาเตือนคอยเข้ามาเยี่ยมเยือนใน